ร้านข้าวหน้าปลาไหลคาวาโตโยฮอนเต็นเนี่ยนะคะ เป็นร้านที่โด่งดังมากเลยนะคะ ที่นาริตะมีอายุมากกว่าร้อยปีนะคะ ใครๆมาเที่ยวนาริตะก็จะต้องมาลองชิมกันค่ะ สิ่งแรกที่มาถึงเนี่ยนะคะ เราจะต้องมารับบัตรคิวก่อนค่ะ เพื่อที่จะรอคิวเข้าไปรับประทานข้าวหน้าปลาไหล ตอนนี้ก็กำลังจะได้คิวแล้วนะคะ ร้านเขาก็ตกแต่งเป็นร้านโบราณนะคะ ก็เป็นแบบสไตล์ traditional Japanese restaurant อย่างแท้จริงเลยค่ะ はい、ありがとうございました。コカ・コーラ。はい。จำได้ไม่ยากนะคะ ร้านนี้ ชื่อทาวาเตโยฮอนเต็นนะคะ จะอยู่ไม่ไกลเลยค่ะ จากสถานีรถไฟนาริตะ เดินออกมาก็ประมาณสักสิบนาทีก็ถึงร้านนี้แล้วค่ะ พอรับประทานอาหารร้านนี้เสร็จ ก็ไปเดินเที่ยวต่อในวัดนาริตะซันได้เลยนะคะ ข้าวปลาไหลที่ญี่ปุ่นนี่นะคะ เราเรียกกันว่าอุนากิสำหรับราคาที่ที่ฉันรับประทาน ให้อาริงาโตโกเซมัสตาตอนนี้ข้าวญี่ปุ่น ข้าวหน้าปลาไหลนะคะ ของดิฉันก็ได้รับมาแล้วค่ะน่ารับประทานมากๆเลยดูสิคะฉ่ำไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ราดซอสมาได้พอดิบพอดีเลยค่ะ ขออนุญาตชิมตัวเนื้อปลาไหลก่อนนะคะมาเห็นมันมันสดสดนะคะ ยังมีชีวิตอยู่เลยค่ะ ไม่ผิดหวังเลยนะคะ หวานนุ่ม แล้วก็สดมากๆเลยค่ะ และการย่างก็เป็นการย่างแบบมืออาชีพมากๆเลยนะคะ ข้าวหน้าปลาไหลไซส์ สองพันหกร้อย เยนสำหรับดิฉันนี่ฉันถือว่ามาตรฐานนะคะ รับประทานได้อิ่มเลยทีเดียว ก็อยากจะบอกว่าข้าวหน้าปลาไหลจานนี้อร่อยใช้ได้เลยทีเดียวไม่ผิดหวังนะคะที่จะมาลอง แต่ควรจะมาตอนเช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าคิวเขายาวมากเลยค่ะ และจุดเด่นของร้านนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าปลาไหลเขาจะสดมากเลยนะคะ เขาใช้ปลาไหลสดๆ แล้วก็นำมาแล่และย่างในทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อปลาไหลก็จะหวานมากค่ะ